น้ำมาโพดมาเหลือแท้พี่น้องปีนี้ ข้าวที่ หว่านไว้หรือหยอดเมล็ดพันธุ์ไว้เนาะ อยู่ใต้น้ำหมดแล้วตอนนี้ นี่ค่ะ ฝนมาเร็วมากปีนี้คือ ปีนี้คือ คือจะบ่ได้บ่ได้ข้าวดอกค่ะ น้ำท่วมมาแต่ ที่แรกแล้ว นี่ค่ะ คงจะได้แค่ครึ่งเดียว นาเจ็ดไร่กว่าคงจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วค่ะน้ำมามาแรงเหลือเกิน ศูนย์รวมน้ำเลยค่ะ คูกั้นร่องตรงนั้นขาดเนาะ อยู่ปลายนาพู้น อยากออกมารอเบิ่งนาก็แล้วแต่ แล้วแต่ปล่อยวางแล้วจ้ะบัดนี้ เพราะว่าท่วมคักอีหลีนะเห็นบ่ น้ำทั้งเทิงทั้งเทิงก็ดันกันไว้ เพราะว่าข้างล่างมันมาแรงนะลมก็ลมมาเนาะ ทั้งลมมา จ้ะ เนี่ยข้าวก็เกิดเกิดแล้วล่ะ อ่าข้าวยังบ่ถึงเดือนเนาะจ้ะ เห็นแต่ปลายพีวีนี่แหละ นี่ค่ะ ปีนี้คงจะได้ ได้ครึ่งเดียวเนาะ สละนาถิ่มครึ่งหนึ่งจ้ะ เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว เพราะว่าน้ำน้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วก็คือเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ อ่า ดินก็อยู่น้ำแล้ว อยู่น้ำกักพอดีจ้ะ นี่ค่ะ ส่วนที่ส่วนที่เหลือเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง มันสิได้กินได้อยากบ่ปีนี้ ลมพายุกับลมวีวีสิเข้ามาอีกแล้ว นี่ค่ะ เข้าหลายมื้อซะแม้สี่มื้อเนาะ นี่ค่ะ นี่ไอ้ส่วนที่อ่ะ หยอดเป็น อันนี้หยอดเป็นแถวเนาะ ที่มาถ่ายทำตอนนั้นเนาะค่ะ ตอนนี้มีแต่น้ำเลยบัดนี่จ้ะ น้ำเต็มเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะชาวนาก็เป็นแบบนี้แหละ จะมีผลกระทบบ่น้ำท่วมกับแล้งเนาะสองอย่างจ้ะ นี่นะคะส่วน ข้างบนเนาะ ส่วนข้างบนนี่ก็เห็นต้นข้าวอยู่คงจะได้ กินทั้งเทิงนี่แหละจ้ะข้างบนนี่แหละค่ะ นี่เป็นข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้าหอมมะลิ นี่ค่ะต้นการ ข้าวนี่เพิ่ง อายุยังไม่ถึง ไม่ถึงเดือนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีให้เห็นขึ้นให้เห็นอยู่นี่ค่ะ ขึ้นให้เห็นอยู่ นี่จ้ะชีวิตชาวนา ต้องเผชิญกับ ภัยธรรมชาติทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ บ่แล้งกะ ฝนท่วมจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่นะคะ อัปเดตหน้านา อ่าทุ่งนา หน้านามาให้เบิ่งนะคะเนาะนี่ค่ะ เป็นธรรมชาติลมกับลมทั้งฝนทั้งสิมาอีกอยู่บุพู้นน่ะยังหลายอยู่น้ำเนาะ นี่ค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ กดเป็นกำลังแรงใจให้เหมียวเมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก อ่าการรับชม ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนจ้า